ขอขอสวัสดีนะคะ ลูกศิษย์ของย่าทั่วประเทศค่ะ วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาที่ย่ามีโอกาสได้ส่งเสียงนะคะ ถึงลูกศิษย์ค่ะ อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง ทั้งๆที่ร่างกายก็ยังไม่ใช่ปกติ แต่บุญรักษาที่ย่าสามารถช่วยตัวเองได้นะคะ ถึงแม้จะหกล้มหนักหน่วง แต่บุญเคราะห์บุญที่ทำมาไว้ ทำให้ไม่หักไม่เจ็บไม่ไม่เจ็บมากมาย เพียงสองอาทิตย์ย่าก็กัดฟันนะคะ อดทนนะคะ ไม่ปล่อย ไม่ ไม่ยอมให้ร่างกายจะมาทำลายเรา รักษาเช้าบ่ายจนกระทั่งตอนนี้เป็นปกติแล้วค่ะ เขาคนยังสงสัยว่า เอ๊ะ ย่าล้มทำไมยังส่งเสียงมาได้ทุกอาทิตย์ นี่ก็คือความอดทน ขันติเป็นบารมีอย่างยิ่งนะคะ เมื่อตั้งใจอดทนแล้ว เราไม่ยอมแพ้สังขารนะคะ ไม่ยอมแพ้ความเจ็บปวด มีวิชาของหลวงปู่ ก็ได้ช่วยให้รอดพ้นมาได้ ทั้งยังก็ไอเนี่ยค่ะ พอกระเทือนเข้า มันก็ไอ สังขารนี่ถ้าล้มถ้าอะไรคนแก่นี่นะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด บุญเดชะล้มไปเนี่ยค่ะ มัน มันมีสติ นอนลงไป ฟาดลงไปนี่ ทางด้านขวา เขียวปาดตรงซี่โครง มาจนถึงบั้นเอว จับอยู่เช้าบ่าย ค่อยยังชั่วจนบัดนี้ แทบจะไม่มีอาการเจ็บเหลืออยู่ นี่คือสิ่งที่ย่าเจอมานะคะ ก็ยังคิดถึงลูกศิษย์ทุกวัน ยังเป็นห่วงลูกศิษย์เป็นห่วงจริงๆ แล้วก็ห่วงคนไทยทั้งประเทศด้วย บุญรักษาที่กระทรวงสาธารณสุข ได้หาทางที่จะช่วยกันขจัดปัดเป่า ทำให้เวลานี้คนที่ติดเชื้อในประเทศไทยน้อยลง แต่อย่าได้พึงประมาทเป็นอันขาด มันประกอบด้วยดวงดาว จะไม่เชื่อก็ไม่ได้ เพราะคำสอนของพระพุทธองค์บอกว่า มนุษย์เราเกิดมาเพื่อใช้กรรม อย่างกรรมชาตินี้ย่าทำมาเมื่อชาติก่อนชาติที่สามของการเวียนว่ายตายเกิด ยังไม่ทราบว่าชาตินั้นทำบาปกรรมอะไรมาบ้าง ทำบุญอะไรมาบ้าง แต่ต้องมีกุศลค่ะ ที่ได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ล้ำเลิศ ทำให้ย่าครองชีวิตมาได้อย่างผาสุก อย่างมีความสุขบ้าง แต่ไอ้สุขทั้งหมดเนี่ยค่ะ พอมาเรียนแล้วเรียนธรรมะแล้วก็คือสุขวิปลาส มันไม่ได้สุขจริง ความสุขพวกนี้ก็คือทุกข์มันน้อยลง มันก็เห็นว่าสบายขึ้นเท่านั้นเอง นะคะ เรามีสติเตือนตรงนี้ เราก็ไม่ทุกข์มาก แล้วร่างกายสังขารก็ประกอบด้วยธาตุ หาเป็นตัวตนเป็นคุณย่าเป็นคนวิเศษอะไรไม่ นะคะ ค่อยๆปลง ค่อยๆลดความโลภความโกรธความหลงได้ แต่ต้องขอบใจขอบใจนะคะ กระทรวงสาธารณสุขที่ย้ายที่ใช้สติปัญญา สามารถที่จะทำให้ในประเทศไทยคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด ไม่ติดเชื้ออีกแล้ว มีแต่คนที่กลับมาจากต่างประเทศ ซึ่งเขาก็ทำดีนะคะ ทำดี ได้กักตัวอะไรต่ออะไรเนี่ย ย่าเห็นด้วย แล้วต้องขอบใจค่ะ ขอบใจ อันนี้รัฐบาลทำดีด้วยการปิดประเทศ นะคะ เพราะอะไร มีตัวอย่างทำไมที่ย่าถามปัญหาไม่มีใครตอบย่าสักคนเดียว คือพูดไปก็เหมือนพูดกับลมกับแล้ง ย่าเคยพูดไปครั้งหนึ่งว่ามีใครมีคำตอบ ขอบใจนะคะ ถ้ามีใครตอบว่าทำไมลาวเขมรยวน พม่า มาเลไม่มีข่าวที่ติดเชื้อเลย ไม่มีข่าวที่เป็นโควิดที่เข้าไปอาละวาด อันนี้ มาได้คำตอบว่าเพราะ เขาปิดประเทศ เขาไม่มีให้ คนจีนที่เข้ามาท่องเที่ยว หรือยังไงย่าไม่ทราบนะ อันนี้เป็นเพียงคาดคะเนของย่า นะคะ คาดคะเนของย่า เพราะย่าได้คุยกับคุณ เอ่อ เอ่อ พันเอก เอ่อ เอ่อ ศิววิ ศิววิทย์นะคะ ค่ะ ถามว่าทำไมหนูพิจารณาได้ไหม เขาก็พูดมาคำหนึ่งที่ถูกต้อง กับใจย่าว่าเขาปิดประเทศย่า เขาไม่ให้ พวกนี้เข้าไป การระบาดก็ไม่เกิดขึ้น อาจจะมีบ้าง หรือเขาจะปิดข่าว ข้อนี้ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ลงมติว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ก็เห็นแล้วว่าเขารอดปลอดภัย เพราะเขาถือศาสนาพุทธ ข้อนี้ค่ะ ย่าก็ดีใจ และก็ดีใจเข้าไปอีก ข่าวเมื่อสองสามวันก่อน บอกว่าสถิตินะคะ ของประเทศไทยนั้น นะคะ ได้พบแล้วว่า เอ่อ ที่ ที่ติดเชื้อที่ตายมันน้อยมากค่ะนะคะ ที่ตายก็เพราะว่า ติดมาจากต่างประเทศทั้งนั้น แล้วเราก็ทำ ปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด ค่ะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญ สามเดือนที่เขา สามสี่ เดือนเนี่ยค่ะ ที่ เขาให้อยู่กับบ้าน ปฏิบัติตามคำสอนคำสั่งของเขา ทำอย่างไรย่าก็รีบส่งข่าวมาตั้งแต่วันที่ห้ามีนา นะคะพอมีข่าวอย่างนี้ย่าก็บอกเอานะพวกเราพึ่งพุทธศาสนาเถอะพึ่งพระพุทธเจ้าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งบุญบารมีที่หนูได้มาเรียนกับย่าช่วยตัวเองได้แล้วขอร้องให้สวดมนต์ไหว้พระ นะคะพุทธมนต์ที่ย่าให้ไปสวดทุกวันแล้วถ้ามีโอกาสสวดพาหุงเพื่อชนะมาร เพื่อชนะความขัดข้องต่างๆให้ได้วันละเก้าจบ ลูกศิษย์บางคน มี บุญพอก็ปฏิบัติตามค่ะจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ไม่มีข่าว คือพวกเราเนี่ยค่ะใช้มือถือไร้ประโยชน์จริงๆ ไร้ประโยชน์จริงๆอันนี้ทำให้ย่าชื่นใจว่าการท่องเที่ยว การอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับการที่ย่าบอกว่าสวดมนต์ไหว้พระ ทำกับข้าวเองนะอ่ารู้จักที่จะเข้าครัวเรียกลูกเรียกหลานมาอบรมเข้าครัวกันทำกับข้าวอร่อยอร่อยกินกัน มันเซฟ แล้วก็ไม่ไปแกว่งอยู่ตามห้างสรรพสินค้าเพราะเขาปิดหมด เซฟสตังค์เข้าไปเท่าไหร่ได้สติปัญญาเท่าไหร่พิสูจน์ได้ค่ะ เพราะว่าเขาแถลงว่า รัฐบาลไปให้ไปท่องเที่ยวกัน ระหว่างที่อยู่สี่ สาม สี่เดือนเนี่ยเงินเหลือเท่าไหร่ นะคะ เอาไปท่องเที่ยวให้มันหมดไปหรือเขารู้หรือเปล่าว่าวิกฤตครั้งนี้ทั่วโลก ทั่วโลกจริงๆนะคะไม่เคยมีสงครามโลกครั้งไหน คนตายเท่านี้ติดเชื้อเท่านี้เดือดร้อนเท่านี้ ทุกประเทศจะต้องรักษาโรคเงินทองเสียเข้าไปเท่าไหร่ทั่วโลก ทั้งประเทศไทยก็เป็นหนี้เป็นสินต้องกู้เงินมา อันนี้เป็นเรื่องวิตกทุกข์ร้อนแต่ทำไม พอเรียบร้อยแล้วแทนที่จะหาช่องทางทำมาหากิน ซึ่งย่าก็บอกย่าปลูกผักอ้าวตอนวันนี้ก็ได้ได้ถ่ายรูปถั่วฝักยาวเพียงเดือนกว่าๆย่าได้กินถั่วฝักยาวแล้ว เพียงเดือนกว่าๆย่าได้กินผักบุ้งแล้ว มันชื่นใจค่ะแม้จะจะไม่มากแต่มันเป็นผลงานของเรามีความสุขที่เห็นค่อยๆเติบโต อยู่กับบ้านสอนลูกให้รู้จักว่าเกษตรเป็นหัวใจของประเทศไทย เราอยู่มาตลอดนี่เกษตรกรรม นะคะเขาทำกันเสียดายคนที่ ขยันขันแข็งทำเกษตรเนี่ยค่ะเขาก็เจริญรุ่งเรืองได้ถ้าทำจริงๆแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีที่จะมาฆ่าคน นั้นญาติรู้แล้วว่า ผลงาน ของรัฐบาลที่ให้ปิดอยู่นี่ สามสี่ เดือนนี่ ได้ผลดีมาก ทำให้คนเซฟ ทำให้คนรู้จักประหยัด เพราะอะไร ผลงานอะไรคะ เขาเปิดให้ท่องเที่ยว รัฐบาลอุตส่าห์ไปเสียเงินอีกทั้งๆที่เราเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ไปสนับสนุน จะออกค่าโรงแรม ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ไปเที่ยวกัน เที่ยวทำไม เสียเงินค่ะ เมืองไทยยังก็ไม่เคยไป ไปใช้เงินกัน นะคะ บุญค่ะ ทุกปีเขาบอกสถิติมาว่าคนไทยไปเที่ยวเนี่ย นะคะ ที่นั่นที่นี่เป็นล้านล้านสองสามล้าน แต่ปีนี้ลดไปครึ่งกว่า โอ้ยากกราบขอบพระคุณพระพุทธองค์พระธรรมพระสงฆ์พระสังฆพระสงฆ์ ที่ท่านได้ดลใจให้ทุกคน ที่ยังมีปัญญาเหลืออยู่ ได้สติ ได้สติ ได้ทำตามย่า หรือจะทำหรือเปล่า หรือเขาเป็นนิสัยดั้งเดิม เขามีปัญญาดั้งเดิม เขาก็รู้จักเซฟ นะคะ จำไว้นะคะ สงครามครั้งนี้ ข้าวจะยากหมากจะแพง ย่าย้ำเสมอว่าย่าเกิดทันสงครามโลกครั้งที่สอง หนีระเบิดกัน แต่ย่าไม่ได้ไปหรอกนะ เพราะสมเด็จสังฆราชแพรท่านบอกไม่ต้องอพยพ ถ้าหนักหนาวิ่งเข้าวัด ไปอยู่ในโบสถ์ ไปอยู่ในวัด ซึ่งมันบอมข้างๆ ตรงโรงไฟฟ้า ตรงเชิงสะพานพุทธนะคะ มันไปบอมสะพานพุทธ มันไปบอม โรงไฟฟ้า มันใกล้นิดเดียว แต่ก็ผู้คนอพยพไปหมด เราก็อุตส่าห์ ทำมาหากินเล็กๆน้อยๆ เพื่อจะประคองชีวิตไป พอหมดสงครามโลกอะไรเกิดขึ้น ข้าวยากหมากแพงนะคะ ข้าวสารทุกบ้านต้องมีบัตรปันส่วน ท่านฟังแล้วตกใจไหม เมืองไทยทำนา เมืองไทยส่งข้าว ส่งข้าวออกนอก แต่คนไทยต้องปันส่วนข้าวน้ำตาล อาหาร น่าตกใจหรือเปล่า เสื้อผ้าไม่มี จำได้เลยค่ะ คุณแม่เนี่ยไปเอาเสื้อที่ขาดมาเย็บซ่อม นะคะ พี่ชายไปทำงาน น่าใช้กางเกงตูดเปื่อย คุณแม่ไปทำผ้ามาปะเป็นรูปหัวใจรูปใบโพธิ์นะคะ รูปหัวใจอยู่ที่ก้น ทุกคนนุ่งกางเกงตูดปะ เสื้อปะ เสื้อชุน เสื้อ เสื้อแก้ ของเก่าๆเอามาใช้ นี่มันน่าตกใจแค่ไหนเฉพาะยาค่ะ ยาตอนนั้นไม่ทราบว่าขัดสนเพราะอะไร ไอ้คนที่ใจร้าย ไอ้คนที่หวังกำไร เห็นเงินเป็นพระเจ้า เก็บตุนยามาขายเนี่ยค่ะ บางคนขาเน่าไม่มียาใช้ นะคะ โรงพยาบาลก็ไม่มียา นะคะ ขาเน่าตัดขา อุ้ย มันเป็นเรื่องทารุณที่สุด ย่ามาเตือนเนี่ยเพราะความหวังดี หยุดเที่ยวเถอะ เที่ยวไปมีอะไรเกิดขึ้น จะได้ผลได้มรรคอะไรมั่ง อยู่กับบ้านคุณลองปลูกผักดู คุณค่อยๆดูมันโต นี่อีกสองวันจะได้กินผักกาดแล้ว ผักบุ้งได้กินแล้ว มะเขือยาวได้กินแล้ว นะคะเฉพาะ ต้นชัยยานะคะย่าอยากจะให้ปลูกกระถางเนี่ยค่ะปลูกใส่กระถางใหญ่หน่อย ก็ใช้ได้กินได้ตัดทั้งต้นทั้งใบ กินได้ แล้วอร่อยด้วยอย่างที่อธิบายนะคะเพราะฉะนั้น การที่มีสติรักษาตัวเองได้เนี่ย เป็นบุญอย่างยิ่ง เป็นบุญอย่างยิ่งค่ะที่คุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองและเฉพาะคนไทย นะคะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง นะคะไม่ว่าจะเศรษฐี หรือคนยากคนจนหรือคนพอมีพอใช้คุณเชื่อไหมว่าเป็นหนี้ น่าตกใจเอาเศรษฐีเป็นหนี้น่ะเขาทำมาหากินเขาต้องกู้แบงก์มาลงทุนสร้างโรงงานสร้างบริษัทแล้วเขาก็มีปัญญาใช้หนี้แบงก์ เขามีรายได้เขาคิดเขาฉลาด เขาสร้างเนื้อสร้างตัวมาเขารู้จัก รู้จักที่จะเซฟรู้จักจะใช้คนคนจะไปทำงานกับเขาเขาสัมภาษณ์ถามว่าคุณต้องการเงินเดือนเท่าไหร่สำหรับปริญญาของคุณแค่นี้ ก็เสนอเขากี่หมื่นเท่าไหร่ ตามความที่คิดว่าตัวสามารถเขาก็ย้อนถามไปอีกว่าแล้วคุณจะมาทำงานให้บริษัทเราบริษัทเราทำอย่างนี้คุณจะทำรายได้กลับให้บริษัทเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ไม่มีค่ะนะคะจ้างกันไปเนี่ยเหมือนจ้างไอ้พวกฟ้าร้องแล้วฝนไม่ตกดีแต่พูดดีแต่เก่งดีแต่อวด คนไทยนี่ปัญญาน้อยไปหน่อยนะคะการกู้หนี้ยืมสินเนี่ยจนกระทั่งดินพอกหางหมู แล้วก็มาลำพันไปหาทางทั้งโทรศัพท์ไอ้ทางโทรศัพท์ไอ้ทางโทรทัศน์ ไอ้มือถือ มีอะไรคะที่สอนคุณบ้าง โทรทัศน์ก็มีแต่ฆ่ากันยิงกันวิ่งกันตื่นเช้าขึ้นมา ย่าไม่ฟังนะคะข่าวสาร จะฟังเพื่อรู้บ้างเท่านั้นว่าโควิดมันเป็นอย่างไร บ้านเมืองมันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ไม่ฟังเพราะมีอะไรเปิดฉากขึ้นมาตอนเช้าอัปมงคลเข้าบ้านค่ะ ฆ่ากันตายพ่อข่มขืนลูกในตัวพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกพ่อเลี้ยงตีลูก ตีเต้า ตีเมีย อะไรกันนักหนาในเมืองไทยเพราะอะไรสิ่งแวดล้อมมันเป็นพิษ จำไว้นะคะตั้งแต่เด็กพ่อแม่ที่ดูแลลูกต้องสอนลูกต้องอบรมลูกสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ จะต้องไม่ทำให้ลูกได้เห็น พ่อแม่ทะเลาะกันตีกันนั่นคือครูคนแรกของลูก ครอบครัวไหนที่ไม่สมประกอบนะคะทะเลาะกันให้ลูกเห็นตีกันให้ลูกเห็นพ่อรังแกแม่ให้ลูกเห็น ออกไปทับเที่ยวไปเที่ยวผับไปเที่ยวผับกินยาสูบบุหรี่ แล้วยิ่งไอ้ยาบ้าระบาดก็ไม่มีปัญญาแก้ ติดกันหมดกระเปือบถ้าดูแล้วเกือบจะทั้งเมืองและความขี้เกียจของคนไทยนี่แก้ไม่หายค่ะแก้ไม่หายเป็นหนี้สินเนี่ยน่ากลัวไม่ว่านอกระบบหรือแบงก์หรือที่ให้กู้ทั้งหลายพอกหางหมูไปแล้วก็มาลำพังลำพึงเพื่อให้คนช่วยเหลือตัวเองยังช่วยตัวเองไม่ได้แล้วใครจะช่วยพระพุทธเจ้าบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถต้องพึ่งตัวเองให้ได้ย่าสลดใจจริงๆวันนี้ก็ขอพูดแล้วให้ระบายความในใจว่าย่าเป็นห่วงประเทศไทยเหลือเกินช่วยมาตลอดนะคะเบื้องหลังไม่อวดไม่โม้ไม่เล่าให้ฟังว่าทำอะไรบ้างกับประเทศไทยกับผู้คนเกือบแสนคนที่ให้ความรู้ไปอานิจาใครเชื่อไหมว่าย่าท้อใจทุกวันนี้เพราะสิ่งที่สอนไปเกือบแสนคนแม้กระทั่งกายทิพย์เพราะคิดว่าตัวเองอนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่แน่วันหนึ่งต้องจากโลกนี้ไปถ่ายทอดวิชาไว้ให้สองร้อยกว่าคนที่เป็นกายทิพย์ไม่เหลือเลยค่ะเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะไปสอนต่อได้ก็พึ่งย่าไปย่าปีนี้เก้าสิบย้ำนะคะไม่ใช่สิบเก้ายังทำงานได้อยู่ช่วยตัวเองได้อยู่อาบน้ำเองดูแลตัวเองวันนั้นคุณเตี้ยมมาจากพิษณุโลกตกใจเอ๊ะคุณย่าทำไมอยู่ได้คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วยหรือไม่จำเป็นค่ะตราบใดยังช่วยตัวเองได้ต้องช่วยตัวเองให้ได้วิชาของย่าเป็นเรื่องพิสูจน์ว่าป่านนี้ยังเข้าห้องน้ำอาบน้ำบางทีก็ซักอะไรต่ออะไรกับตัวเองนะคะดูแลตัวเองอ่าเพียงแต่ว่ามีคนทำอาหารให้กินจ้างคนใช้ตอนนี้จะต้องประหยัดเราเห็นการข้างหน้าแล้วจ้างคนใช้คนใช้ตั้งตัวได้ล่ะเมื่อก่อนจ้างมอนนะคะมาอยู่เป็นหมื่นนะคะคนละหมื่นละหมื่นสองคนสองหมื่นกินข้าวอยู่กับเราอยู่กับเราบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อน้ำไฟไม่ต้องออกอยู่สบายนะคะตอนเย็นก็ได้พักได้อะไรนะคะอยากกินอะไรคนใช้ก็กินเหมือนเราไม่เรียกอย่าไปเรียกคนรับใช้ผู้รับจ้างพวกนี้เขาส่งเงินตลอดที่มอญนะคะย่ารักมากคนมอญซื่อสัตย์ไม่ขโมยไม่ไม่หยิบฉวยอะไรแล้วก็กินอย่างพอประมาณไม่มาล้มทำให้เราจะต้องเปลืองเงินเปลืองทองอะไรน้ำไฟเราก็ออกให้ส่งเงินไปให้พ่อแม่สร้างบ้านสร้างเรือนซื้อที่ซื้อทางเขาตั้งตัวได้ทำไมย่าเต็มใจค่ะย่าได้กุศลว่าเลี้ยงเขาแล้วเราได้บุญด้วยเขาตั้งตัวได้นะคะแต่นี้เขาพ่อแม่มาแก่เข้าเขาก็กลับไปอยู่กับพ่อแม่หามากี่คนกี่คนก็ไม่เหมือนคนมอญนะคะคนมอญนี่ซื่อสัตย์มากแล้วขยัน สอนง่าย อบรมง่าย นะคะ ยิ่งไปได้ เผ่าต่างๆนี่น่ากลัว ย่าก็เลยตัดสินใจ นะบ้านนี้จะต้องมีคนใช้สองคน คนละหมื่น เดือนหรือสองหมื่น ย่าทำมาหากินกำไรไว้เก็บหอมรอมริบไว้ นะคะสำหรับบริษัทสำหรับค่าใช้จ่ายของย่า ย่าไม่เคยไปแตะ ข้าวของที่เอามาจำหน่ายให้ลูกศิษย์เพื่อไปใช้ในการสอน ไม่เคยแตะเรามีบัญชีเรามีหลักฐาน ไม่ใช่มาต้มคน ทุกบาททุกสตางค์ทำบุญให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาทั้งหมด ส่วนตัวนี่ใช้เงินกำไรของบริษัท ตอนนี้บริษัทเริ่ม ที่จะมีปัญหาเพราะ คนที่ทำบ้านจัดสรร มีทุกข์กันทุกคนค่ะเพราะมีใครจะมีสตางค์ใครจะกล้าซื้อ วิกฤตแบบนี้เราก็ไม่มีงานเริ่มลดถอยลงกำลังจะกินของเก่า กำลังจะกินของที่เราเก็บหอมรอมริบไว้ เราก็ตัดไม่ต้องมี จ้างคนสองหมื่นนี่ เดือนนี้แฮปปี้แล้ว ระหว่างที่อยู่เนี่ยย่าได้ปัญญาเยอะแยะ อ่าก็ช่วยกันถามว่า บริษัทไม่ได้ปิดเหมือนอย่างคนอื่นนะคะ คนงานยังมาทำงานได้ปกติทั้งๆที่ไม่มีงานย่าก็ให้เงินเดือน ใช้อยู่นะคะอ่ายังใช้อยู่เล็กๆน้อยๆบัญชีน้อยลงก็มีเวลาคุยกันเออตายหนูตำน้ำพริกอร่อยตำน้ำพริกให้ย่ากินหน่อยเออเราก็มีอาหารเย็น เก็บผักเก็บอะไรแล้วน่ารักมากลูกศิษย์ย่าคุณเตี้ยมเนี่ยค่ะกับคุณแมวที่อยู่พิษณุโลก เขาดูแลเอาใจใส่ย่าคะเอาผักไหมคะอุตส่าห์ส่งมาให้ ขาดเหลืออะไรบอกหนูย่าก็เกรงใจ การที่เราเกิดมาเนี่ยเรามาใช้กรรม อย่าได้ก่อกรรมทำเข็ญกับใครอีกเลย กรรมเก่านี่ใช้จนหน้าตั้งแล้ว นะคะกุศลที่ทำอยู่ก็เป็นบุญบารมีที่จะไปสนองในชาติหน้า แต่ว่ากรรมปัจจุบันกับบุญปัจจุบันเรายังใช้ไม่หมดย่าถึงยังไม่ตาย ก็ยังรู้ว่าเมื่อแข็งแรงขึ้น ต้องทำประโยชน์ต่อไปค่ะไม่ท้อถอย ถึงแม้จะไม่ใครไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นความอุตสาหะความตั้งใจของย่าที่จะให้ลูกศิษย์ก็ไม่มีปัญหาแต่ก็ยังดีใจยังมีบางส่วน ที่ยังติดตามอยู่ขอขอบคุณนะคะที่ยังเป็นกำลังใจให้ย่าวันนี้ก็เลยต้องผัดไปก่อนเพราะว่าเราพูดมากบางคนก็ขี้เกียจฟัง คนฟังดีๆไม่ชอบฟังค่ะชอบฟังข่าวร้ายๆชอบฟังข่าวที่เขาทะเลาะกันเขาจะฟ้องกัน เขาจะแย่งกันอ่าตำแหน่งกันแย่งกันกินแย่งกันใช้แย่งกันปีอำนาจนั่นคือโลภะโทสะโมหะ ย่าต้องการให้ลูกศิษย์ย่าลดค่ะลดกิเลสที่ทำร้ายตัวเองชาติหน้ามีจริงนะคะ ชาติหน้ามีจริงชาตินี้ก็มีจริงย่าเห็นคนทำบาปกับย่า ได้มีความวิบัติต่อหน้าต่อตาย่าใจหาย ย่าพยายามตรวจน้ำอโหสิว่าย่าไม่ได้ถือหรอกเพราะความเขลาของเขาที่ทำกับย่า ย่าไม่ถือนะคะขออโหสิกรรมทุกวันลูกศิษย์ทั้งหลายไม่ต้องตกใจถึงแม้ใครจะคิดร้ายอะไรก็ยากบางครั้งจิตมนุษย์มันฟุ้ง แล้วมันไหลทางต่ำแล้วต้องรู้เลยว่าเวลานี้ประเทศไทยคนที่ป่วยเขาเรียกจิตวิปลาส เยอะมากค่ะทั้งยาบ้าทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งโทรทัศน์ ทั้งมือถือป้อนเอายาพิษให้คุณกินทุกวัน ตั้งสติใหม่ ตั้งสติใหม่ทำอาหารกินเอง ล้างผักล้างอะไรให้สะอาดไปซื้อมาพิจารณาตัวเองว่าเป็นอะไรรีบรักษา นะคะอย่าขาดสติค่ะจิตเป็นตัวนาย จิตของมนุษย์เป็นตัวคำสั่ง คุณคิดอะไรสมองมันทำงานตาม จิตมันสั่งสมองให้ดูแลร่างกายนะคะจิตเป็นตัวสั่งสมองให้คิด จิตไม่ดีคิดสมองก็คิดไม่ดีพอคิดไม่ดีทำลายสุขภาพ คิดติเตียนคนอื่นคิดอินกับไอ้ความวิบัติของคนอื่นคิดอินต่อการที่เขาทะเลาะกัน นะคะไม่พอ ยังเป็นตัวอย่างให้เด็กเล็ก ตีกันฆ่ากัน พูดกันตั้งแต่เช้าจนกลางคืน มันไหวไหมคะ ลูกเด็กเล็กแดงอินไปกับไอ้ความโหดร้าย ต่างๆแล้วเด็กมันจะมีสติปัญญาอะไร พ่อแม่สอนก็ไม่เป็นโตขึ้นสอนครูก็ไม่ได้เรื่องเวลานี้ ธรรมะสักนิดก็ไม่รู้นะคะแล้วมีสามซ้ำอาหารการกินล้วนแต่มีพิษเพราะความโลภของมนุษย์ค่ะ จำไว้นะคะย่าขอร้องย่าขอร้องวันนี้พรุ่งอาทิตย์หน้าค่ะจะพูดถึงเรื่องบำรุงปอดด้วยของธรรมชาตินะคะ เจอกันอาทิตย์หน้านะคะย่าจะมีเวลารวบรวมพละกำลัง แล้วก็ มีหาหนทางที่จะเอาความรู้ดีๆก่อนที่จะจากโลกนี้ไปขอทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้กับลูกศิษย์ผู้กตัญญูกตเวทีซึ่ง พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญบุคคลพวกนี้แต่ท่านก็ตรัสอยู่คำเดียวว่าหายากได้ที่สุดในโลก ผู้ใดที่ทำได้คือบุคคลที่ประเสริฐย่าขอยกย่องค่ะนะคะขอความสวัสดีมีชัยขอติดท้ายด้วยอย่าประมาทเป็นอันขาด ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย จำไว้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ